สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูวิธีการใส่ปุ๋ยหน่อไม้นะครับ หน่อไม้ไผ่ตงลืมแล้ง ใส่ยังไงให้ ออกหน่อตลอดปีนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามีนางแบบรับเชิญมานะครับ แล้วสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ไปแต่เราไปดูกันเลยนะครับ ไปแต่น้องพาเดินไป
ต้องเคลียร์เหรอใช่ไหม
พาไป อันนี้เรา อัปเดตกันตั้งแต่คราวที่แล้วนะครับ ที่คราวนั้นพามาดู คราวนั้นก็มีหน่อมาแล้ว ตอนนี้ก็ มีหน่อออกมาเรื่อยๆนะครับ
อืม
<laughs> ครับ <laughs> นี่นะครับ อ่ะ นี่เราก็จะใส่ มูลสัตว์ลงไปนะครับ แล้วก็จะเกลี่ยเกลี่ยรอบๆ แล้วก็เดี๋ยว เกลี่ยหน่อยครับ เกลี่ย เกลี่ยรอบๆนะครับ เกลี่ย เกลี่ยตรงนั้นหน่อย เอ้ย จะเป็นผู้กำกับนะครับ อันนี้เราปลูกมาได้ประมาณ ปี หรือยังวะ เนี่ย <laughs> ปีกว่าๆแล้วนะ น่าจะปีแล้วล่ะปีกว่าๆแล้ว
อืม ปีแล้วแหละ
ก็ตอนนี้ก็เก็บผลผลิตไปบ้างแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ ขายอะไรนะครับ อันนี้ ทำ ก็ กินบ้างแจกบ้างนะครับ อ่ะแล้วก่อนนี้ด้วย ให้มันก่อนนี้ จริงอนาคตที่คิดไว้นะครับ ก็คือจะขยายให้เต็มสวนนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ค่อยๆกินพื้นที่ไปก่อน ใส่เลยทีเดียวไม่ได้ครับ เดี๋ยวพ่อกับแม่ด่าครับ ตอนนี้ก็ เอาแค่นี้ไปก่อน ขอบๆไว้ก่อน เกลี่ยๆก็พอ เกลี่ยๆรอบๆให้มัน
ก็มันไม่มาถึงตรงเนี้ย
ไม่เป็นไร
ถึงหรอก
นี่ฝั่งนี้เกลี่ยฝั่งนี้ด้วย ไม่เป็นไร เกลี่ยๆเลย นี่ ดันฝั่งนี้หน่อย ให้ดัน
ไหนฟังเนี่ยเหรอ
เกลี่ยๆลงเลยฟังมัน รอบๆ เฮ้ย นอหรือเปล่า <laughs> ระวังระวัง มันจะมีหน่อด้วยนะ หน่อเล็กๆมา โอเค เดี๋ยว ก็ เขี่ยแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวเอาฟางมาใส่ เดี๋ยวฟางมาใส่ เนี่ยฟางเนี่ยใส่รอบๆ โรยฟาง <coughs> ต้องหนามากนะครับเอาแค่แบบ ไว้ โรยๆไว้โอเค อันนี้เราได้ รับเชิญมาจากช่องเมย์น้อย Channel นะครับ
ยังไม่มีช่องเลย
อันนี้ ตั้งชื่อช่องไว้ก่อนนะครับแต่ยังไม่ได้เปิดนะครับ
อันนี้ด้วยไหมอ่ะ
ใส่ด้วย
ปิดนอกไว้ไหมอ่ะกันเขาขโมย
น่าจะเป็น ไม่เป็นไรโชว์เขาไม่รู้เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่ามีหน่อนะครับ ใส่รอบๆนี่เลย
จริง
<coughs> นี่มาพามาดูอันนี้ทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ ที่มี หน่อแล้ว นี่ก็จะมีหน่อแล้ว นี่นะครับนี่ก็จะมีหน่อไหนเอามือเทียบ ใหญ่นะครับหน่อใหญ่อันนี้เยอะอยู่นะครับ นี้ ก็ได้กินเรื่อยๆอยู่ครับ แล้วก็มีแบ่ง คนแถวบ้านไปกินบ้าง แต่ก็ยังไม่ได้ขายอะไรก็ส่วนมากจะแบ่งครับ เพราะว่าเดี๋ยวแบ่งแล้วก็ค่อยขาย นะครับ ไหนพาไปดูต้นไหน นี่ก็มี อันนี้ก็ทำเสร็จแล้ว อันนี้ยังไม่เก็บแม่เอาต้นไว้เอาไว้ต้น นี่นะครับ ต้อง มัดเลย นะอันนี้
เอ้า
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการใส่ปุ๋ยหน่อไม้ยังไงให้ออกหน่อตลอดทั้งปีนะครับ ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย